ผู้เป็นนายคุณผู้ชมครับเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร จะรวดเร็วขนาดไหนเชิญติดตามรับชมการแสดงฉากต่อไป ก็จะพาท่านมาพบกับ คำแผนหนุมาน พร้อมด้วยองคต อุทยาภารี
ว่าอยู่บนพุทธไก
เดี๋ยว
สองสีพี่น้อง
จะรีบไปไหน
ทำไม
จะเตียงกาไม่ถึงโน่นเลยแล้วนะบรรหยุด พี่มัน
ทำไม
อย่างนี้มันลำเอียงกันนี่หว่า
จะบอกนะว่าวันนี้ไม่มีมวยจะเล่นแทนนะ
กูไม่เมื่อยเหมือนกัน ร้องเลยพี่มัน
ว่าอยู่บนพุทธไก ผมบุญพระพายแพรวัน เอ่ย ว่าอยู่บนพุทธไก ผมบุญพระพายแพรวัน ตั้งจากสั่งตี กระทาง ออกกายาวเป็นหานุมาน ทั้งกุลคนขนเพชร ทั้งกุลคนขนเพชรผมจึงเรื่องเดชพิสดาร เจ้าแก้วที่แวววาวกายสีขาวคนกล่าวขาน ผมเป็นข้าบาทที่สมบูรณ์ เอ่ย ผมเป็นข้าบาทที่สมบูรณ์ เพราะผมมีบุญญาธิการ ท่านไปหาคนน้องคุณของทองต้นคำขาน
ว่าบุพารีผู้มีฤทธิ์ก่อนเคยสถิตณสถาน เตียงจะหักไหมเนี่ย
เบาๆเบาๆ
ต้องมาพระกับวาสนาของพระบิดานั้นมาไว้ตาย สุขีสนาสุภาพเอาไว้กับผู้ในองค์อวตาร ส่งมาทำศึกกับพวกยักษ์ตัวผมมีศักดิ์เป็นยอดทหารอ๋อ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพี่มาร
เดินสุดเถอโคตรน้อง เพื่อจงกับแห่งหนุมาน นับตั้งแต่มาสวามิภักดิ์ เป็นทหารรับใช้ ต่อองค์สมเด็จพระนารายณ์ แม่เรียก
อ้าวแม่เรียก